สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับbaikaชะนีมีกล้ามนะคะ ในช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆคงจะมีช็อกโกแลตที่เหลือเยอะใช่ไหมคะ วันนี้baikaจะมาพาเพื่อนๆทำ Nutella clean จากช็อกโกแลตที่เหลือจากช่วงเทศกาลค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เริ่มจากการคั่วถั่วเฮเซลนัทนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยbaikaคั่วมาให้เพื่อนๆแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนละกันก็คือเอาถั่วเฮเซลนัทดิบที่ซื้อมานะคะ ไปเข้าในเตาอบอุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาที หรือจนมีสีเหลืองทองนะคะ อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบเนี่ยให้ใช้คั่วในกระทะนะคะ หลังจากที่เราได้ถั่วเฮเซลนัทมาแล้วนะคะ เราก็เทลงเครื่องปั่นเลย นี่นะคะ แล้วก็นำไปปั่น คอยเปิดดูเรื่อยๆว่าเขาเป็นยังไงแล้ว แล้วก็เอาพยายามเข้าไปคนนะคะ ช่วยให้เขา กระจายตัวกันหน่อย บางทีจะยังมีเป็นก้อนๆอยู่ เราจะปั่นจนกว่าน้ำมันของถั่วจะออกมานะคะ ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้ก็ปั่นต่อไป ทีนี้เทคนิคเล็กน้อยในการย่นระยะเวลาการปั่นนะคะ ให้ใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ หรือใส่เนยถั่ว 1 ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยbaikaขี้เกียจรอนะคะ ก็จะใส่เป็น almond butter นะคะ ลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อช่วยให้เขา ง่ายขึ้นเร็วขึ้น ใครจะใส่เป็นเนยถั่วชนิดไหนก็ตามชอบเลยนะคะ นี่เริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ แสดงว่าน้ำมันของถั่วเนี่ยเขาเริ่มออกมาแล้ว กลิ่นมาแล้วนะคะ แต่ว่า texture เขายังขาดอีกนิดหน่อย ได้แล้ว นี่ออกมาวิธีดูว่าได้หรือยังนะคะ texture เขาจะเหมือนเนยถั่วแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้คลีนหน่อยเนี่ย ก็แค่นี้ก็กินได้แล้วนะคะ ใส่เกลือนิดนึง หรือว่าจะใส่เป็นหญ้าหวานนิดหน่อย ตอนนี้นะคะคือ texture นี่เห็นไหม texture จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือ perfect เลย เสร็จแล้วเราก็ เอาเขาไปตั้งพักไว้ก่อน ต่อไปนะคะ เทนม กับช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งช็อกโกแลตเนี่ยก็เป็นช็อกโกแลต 70% นะคะตัวนี้ แล้วก็จะมี milk ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลต 58% นะคะ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตชิพใส่น้ำผึ้งด้วย นำเข้าไมโครเวฟประมาณ 20-30 วินาทีไฟกลางนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ทีนี้ตั้งพักไว้ 1 นาที ค่อยคน คนเป็นวงเล็กๆนะคะ พอเนียนแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือ กับนมผง ค่อยๆทยอยใส่เข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นแบบโปรตีนสูงหน่อยก็ให้ใส่เวย์นะคะ 1 สกู๊ปแทนนมผงได้เลยโอเคได้แล้วนะคะ เนื้อเนียนแบบนี้เนี่ยเราก็เทกลับเข้าไปในเครื่องปั่นนะคะ นี่นะคะ เนื้อแบบนี้คือเนื้อที่เราต้องการ ใครอยากได้ เนื้อแบบมีกรุบกรับให้เคี้ยวนะคะ ก็ให้ใส่ถั่วโขลกเข้าไปหรือว่าเอาสับหยาบอะค่ะ แล้วโยนเข้าไปทีหลังนะคะ เขาก็จะเป็นเนื้อแบบมีอะไรให้เคี้ยวกรุบกรับ ปรุงแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆ เทใส่ขวดโหล แบบนี้ จนเต็มเลย ได้ประมาณ 5 ขวดนะคะ ถ้าเป็นขวดไซส์นี้ก็กินได้เป็นปีเลยนะคะ เสร็จแล้วนูเทลล่าแบบคลีนๆง่ายๆ อร่อยอร่อย เพื่อนๆสามารถติดตามเมนูขนมที่ healthy แบบนี้ได้ในรายการ Fit Bakery by baika Subscribe กันด้วยนะคะ